หนึ่ง
สองสาม
ไปหนึ่ง เฮ้ยได้ได้ได้
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมโอฮาน่าบ้าพลังนะครับเราก็จะมาเล่นกันอย่างสนุก
โอฮาน่าบ้าพลังเปิดงี้เหรอมันเหมือนอ่านข่าวเกิน
แต่มันก็มีสาระดีนะ
ใช่ครับ
นานที่มันจะเป็นตัว
ผมขอเปลี่ยนไปบ้างครับ
อ๋อโอเคโอเค
หกปีเจ็ดปีที่ผ่านมาผมบ้าเกินไปจนทุกคนด่านะครับวันนี้ก็เป็นคนดี นะครับ
ไม่ใช่แล้ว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 
วันนี้มาตามที่ชื่อคลิปนะครับก็คือช่วยตัวประกันเฮ้ย
เฮ้ยกูไม่เคยว่ะเคยแต่ช่วยตัวเอง
ก็มึงเป็นกันอยู่แล้วปกติอยู่แล้ว
ที่ที่เฟซโดนแฮ็กตอนนั้นก็
ใช่
หนังโป๊
โอฮาน่านะครับผมคนอื่นไม่รู้เกือบจะโดนแฮ็กแล้ว
โดนไปรอบนึง
เพราะว่าเฟซไอ้ดิวโดนแฮ็กและไอ้ดิวก็มีเป็นแอดมินอยู่ในเพจโอฮาน่า
เป็นผู้จัดการในเพจด้วย
ใช่ก็ต้องมาเอาออกกันไอ้เป็นเรื่องเป็นราว
แล้วทำไมถึงโดนแฮ็กอะครับ
มันก็ดูไอ้ว้าว เปิดหนังโป๊ว้าวแล้วกรอกรหัสไว้
แล้วไม่ใช่แค่รอบเดียวนะมีครั้งหนึ่งอะโอฮาน่าโดนแฮ็กไปแล้วแต่ไม่มีใครรู้ใน Facebook
ไอ้นี่
ไอ้นี่
โอ้ยดิวเลยจะเลิกวะ
เลิกเลิกเป็นแอดมิน
มึงส่งให้กูอีกเนี่ย กูหนาวอยู่มึงส่งให้กูอีกไอ้เพื่อนรัก เฮ้ยเกี้ยว
เฮ้ยไอ้ดิวน้ำเหนียวเหรอ
วันนี้กติกาง่ายๆแบ่งทีมเป็นสามทีมทีมละสองคนครบพอดีเลยนะครับแต่ละคู่นี้มาผลัดกันช่วยตัวประกันคนหนึ่งไปโดนโจรจับอีกคนหนึ่งต้องใช้ลูกไอ้นี่เฟี้ยงให้โดนให้โดนโจร
แล้วใครเป็นโจร
ก็คือของเจอชนะ
มึงเอารูปมาเป็นโจร
ใช่
แล้วจะทำยังไงอ่ะทำไงต่อ
เราก็อยู่อย่างเงี้ย
อุ้ยจับไปแน่นเลยแน่นเลย
เฟี้ยงลูกบอลให้โดนนี่ให้โดนให้โดนเจอ
โอ้โหก็คือมึงมึงอยู่ยังไงอย่างนี้ยังไง
เอาอารมณ์เหมือนมันจับเราอยู่อ่ะ
อ๋อก็คือแค่ต้องเขียนนี่เอง
ใช่ต้องโดนนี่
อย่างนี้ได้ไหม
เฮ้ย อุ้ยดูดิเสียวดูปั๊มปากเสียวเสียว เสียวเสียวใหญ่เลย
ไม่สนใจเลย
ประมาณนี้ครับชิวๆชิวๆจับคู่ก่อนทำไมไอ้มีไอ้นั่นไอ้ลูกพี่บอลลูกพี่บอล
มีลูกพี่บอลนี่จะทักอะไรนักหนาอยากจะโชว์เขาว่าลูกพี่บอลฝึกงานกับเรา
เมื่อวานดูคลิปพี่แจ๊สวันเกิดพูดถึงเราด้วยนะ
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าเฮ้ยได้ข่าวลูกมึงไปฝึกงานโอน่าอะไรอย่างเงี้ยพี่บอลก็เหลือหลาอยู่
เขาบอกคลิปแรกดักขี้
ถือว่าโอเคนะต่อให้คุณเป็นลูกแจ๊สเป็นอะไรแต่คุณก็ขับแก๊ปนี่ถือว่ายังโอเคนะยังรู้จักทำมาหากินลูกชายผมได้ดูคลิปนี้อยู่
เอาแต่ลูกพี่ก็อยู่ไปฝึกงานโอฮาน่าแล้วไม่ใช่เหรอเห็นคลิปอะไรกินคลิปก่อนเลยอะไร
ใช่เหรอ
พี่แจ๊สพูดถึงเราพูดถึงเราขอบคุณพี่แจ๊สมากนะครับเราก็เป็นไอดอลของเราแล้วครับพี่แจ๊สพี่บอล
อะไรเราก็เป็นไอดอลของเรา
ไม่ใช่พี่
เขาก็เป็นไอดอลของเรา
แล้วเราก็เป็นไอดอลของเขาด้วย
เฮ้ยเหรอ
ตะบอลมันทำไงวะ
ตีตูด
อุ้ยมาว่ะมา
เฮ้ย
อ่าหนึ่งทีมหนึ่งทีมหนึ่ง
บิ๊กกี้และ
ดิวซี่
โอ้ ยบิ๊กกี้กับ
โอ้ยบางบางบางทั้งนั้นเลย
ไอ้ดิวไอ้บิ๊กตัวเล็กไงมันช่วยได้ดีนะใครคู่ไอ้ป้องอ่ะแย่
เฮ้ยกูเหี้ยกูเป็นคนปาไง
ใช่
กูเก่งกูไม่ไม่ป่าน่ะ
เอา
ป้อง
มา
เฮ้ยเฮ้ยเอาอ่างวะ
โอ้อูดว่ะ
โอเค สูสี
จะช่วยป้องไงวะเนี่ย
เฮ้ยสูสีสูสี
อ่ะคลิปนี้ต้องสนุกแน่ๆโอเค
มันต้องสนุกแน่ๆเลย
เดี๋ยวไปดูที่เกิดคู่แล้วเล่นกันเริ่ม คู่แรกใคร
สองสอง
โดนนะ เอ้ย
หัวเข่าหลุดเมื่อกี้
อ๋อ
คู่แรกใคร
ไอ้บิ๊กไอ้ดิว
บิ๊กดิวใครจะเป็นคนปลาใครจะเป็นคนใบ้
ไม่มีใบ
ไม่มีใบ้ใครเป็นคนบอด
ไม่มีบอด
ใครเป็นคนด้วน
ไม่มีด้วน
ใครเป็นวิวแชร์
ไม่มีวิวแชร์
กูเคยกูเคย
ใครเป็นคนปลาใครเป็นคนเป็นตัวประกัน
ไม่มี
มี วายใครใคร
ใครจะเป็นคนโดนจับ
แต่ว่าแต่ว่าต้องสลับกันแล้วนะคนคนคนละหกลูก เอาคะแนนมาลงมารวมกัน
โอเค
สู้ๆทุกคน
เอามึงตกลงกันที่เอายังไง
เอาบิ๊กบิ๊กเป็นคนปลา
อ่า
เดี๋ยวพี่ดิวเป็นคนใต้
เป็นคนดีนะอ่ะ
เป็นคนสุราษฎร์
สุราษฎร์ทำอะไรอยู่สุราษฎร์
ไอ้เป็นใครงอก
อ่าก็คืออยู่ในเฉพาะนี้เท่านั้นข้างบนขยับได้ต้องปาให้โดนตรงนี้นะให้โดนหน้าจือนะ
แต่ไอคนปลาก็มีอุปสรรคเหมือนกัน
ก็
คือจะจับฉลากแล้วก็จะโดนการลงโทษต่างๆ เพื่อทำให้ปลายากขึ้น
เย็ดด้าแม่งสนุกตรงนี้แหละ เอามาเอาเดี๋ยวพี่จับคุณเลย
ปั่นจิ้งหรีด
เอาปั่นนี่ก่อนนี่ปั่นสิบทีแล้วเครื่องหนึ่งครั้งเรื่อยๆนะ
บ้าตายไป
ไม่ตายเอาเอาเอาแค่นี้ห้าครั้งพอแต่ว่าห้าครั้งทีแล้วก็เครื่องทีนึงเครื่องหลังนี่เหลือเยอะอยู่ข้างหน้านี้
หลัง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 
หลังก็วิ่งไปปางนู้น
โอ้โหเสียเวลา
มึงมาปั่นตรงนี้แหละมาปั่นตรงนี้แหละ
เมื่อกี้บอกให้มัน
ห้ามออกจากเส้นสีชมพูนะ
ปั่นห้าครั้งปลาหนึ่งลูก
ถูกต้องมาพร้อมแล้วนะครับไม่จับเวลาทำอะไรก็ทำเลยคนคุยไปเรื่อย
ด้วยไอ้จื้อมันจะทำพี่
ๆไม่เอามันมันพูดดิ หยอกเล่น
ไม่มีซีนเลยอ่ะแบบคลิปนี้ไม่มีซีนเลย
เข้าบทเข้าบทโอเคสามหนึ่งเข้าบทไอ้จื้ออย่าทำพี่โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
น้องน้องอย่างนี้นักแสดงน้องหามาพี่ไม่โอเค
พี่ขอโทษเฮ้ยน้องเอาจริงเลยมึงโดนจับไปอ่ะมึงลองคิดคิดภาพดิเหมือนรถคว่ำอ่ะอ้าว
เออ
ต่อยกูดีกว่า
ไม่เราเป็นบีฟ
พี่ว่าเริ่มเล่นเลยดีกว่าน้อง
โอเคปั่นเลยห้าทีหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไป
เวียงครับ
จับเลยอย่าลังเลย
โอ้ยโดนตัวประกันโดนตัวประกัน
ว่าเอาสามทีไหม
ได้ได้ได้
ยังไม่ฟื้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วก
สาม
อ่า เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยโดนแขนก่อนโดนแขนก่อน
โดนไหลโดนไหลโดนไหล
โดนอะไรก่อนเลือด
อ๋อ ไม่นับนะ
โดนไหล่ก่อน
กระจายเข้าหน้าเลือดกระจายเข้าหน้าหลบเลยดิ
เออ ไหล่ไหล่โดนจอ
หล่อล้นใจเฮ้ย
รอโดนใจ
เอาไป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 
อ่าสามทีสามที
ไม่ไม่วนวนวน
ไปเดี๋ยวแม่งถอนแม่งถอน
ไอ้ดิวหลบดิวหลบ
แม่งถอน
แต่ขามึงอยู่นะนะอย่าออกนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้ใส่กันมาไอ้หัวมึงมึงดูนะ
ไอ้โดนหัวจื้อ
ลมมันแรงอ่ะ บอลมันเบา
กูช่วยใครไม่ได้หรอกคนอย่างมึงอ่ะ
อีกสามทีอีกสามทีไป โอเคไป
ไป
อันนี้ลูกที่สามนะเออไม่เอาสีเหลือง โอ้ยหนึ่งแต้ม ไปลูกสี่
ไปโอ้โหปั่นเยอะเลย
สีเหลืองสีเหลืองวะ
โอ้ย
โอ้ย
พลาดพลาดพลาด
ไปอีกสามที แดงมั่งแดงมั่ง
ตัวประกันเครียดแล้วบิ๊ก
โอ้ยไม่หลบมา
เออมึงหลบดิ
เฮ้ยไม่อยากรอดเหรอ
โดนอ่ะมึงดูดิมันล็อกกูอยู่
โอ้ยมันเป็นมันเป็นไอ้นี่ฟิวฟิวเจอร์บอร์ด ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วมันจะเห็นมันโดนจับเหรอ
พวกมึงไม่สองจิตสองใจ
เอาลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้าย
ไป
ไปโพล่า
สอง สาม
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ลูกสุดท้าย
ไป
เออเอ้
เฮ้ยโดนโดนโดนสองแต้มหกลูกได้สองแต้ม
ยได้ได้ได้
โอเคต่อไปสลับตัว เดี๋ยวจับฉลาก
เออ
ตามไหนครับพี่มีนเดี๋ยวได้อะไรไปนะครับทุกคน
ปิดตาหนึ่งข้าง
ปิดตาหนึ่งข้าง
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยมันจะแม่นไป
ยเป็นโจรสลัดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เป็นโจรสลัดอ่ะโจรสลัดอ่ะ เอามา
อ่ะเอาเลยนะเอาเลยนะมาเลยดีกว่า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตลกแน่เลยตลกแน่เลยกลุ่มอย่างเงี้ยตลกแน่เลยเนี่ย
อย่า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 
ไม่เอาไม่เอา
ตลกแน่เลยตลกแน่เลยเนี่ย
อย่า อย่า
เห็นกูเป็นคน
อย่า
เห็นกูเป็นคน
อย่า
เว้ย
เว้ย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 
ปกติปกติไม่ไม่เล่นเลอะเล่นเลอะแค่ไอ้วิคอสัตว์ดูแม่งทำกูไว้
โอเคโอเคโอเค เออ
ต้องช่วยมัน
มึงปาให้โดน
เออต้องช่วยต้องช่วยต้องช่วยช่วยมันดิ
เออช่วยมัน
เออเอาคะแนนเนี่ยแหละวิกเต็มเต็มเลยมา
ไอ้บิ๊กหลบหลบให้เขาหน่อยสิเขาปาไม่ได้ด้วยเออ
เออ เฮ้ยเออ
ตามไปตามไปตามไปไม่ใช่มันสันดานเนี่ยตามไป
เอาใหม่เอาใหม่
มัน
เจ็บอ่ะโอ้ยเจ็บ
มันมีตาเดียวมีตาเดียว
โอ้ยเจ็บไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
เอาเร็วๆอีกเดียว
ไป
ดูมันด่าไปดิ
ก็ด่าทุกวันวันนี้อะไรมันเจ็บวันนี้
เออ
รีบหายก็ด่าทุกวัน
โอ้ยดิวเป็นกูนะเลิกได้
เลิกครบ
เออเออ
เอามา
เร็วหนึ่งลูกหายมันหนึ่งลูกไปแล้วเนี่ย
เอ้ย
เออก็ให้ก็ได้ถ้าอย่างนั้นขนาดขนาดนั้นแล้วอ่ะ ถ้าหลบขนาดนั้นอ่ะ
มาต่อ ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย
ก็ให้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 คะแนนหนึ่งคะแนน
ไป
เอาเลยคะแนน
เอ้ย
โอ้ยตอนนี้สามลูกแล้วนะเหลืออีกสามลูก
อ่ะ
ไป
ลูกไปขี้เหรอ
เอ้
เฮ้ยโดน
ย
เฮ้ย
โดน
เอาเร็วเร็ว
แมนแมนแมน
เร็วๆลูกไปขี้
โอเคโอเคโอเค
เร็ว
ได้อยู่
โดนไม่โดนไม่โดน
กี่ลูกเนี่ย
ลูกสุดท้ายเลยเนี่ยต่อไปอ่ะ
สุดท้าย
ลูกเดียวนะไอ้ดิวมึงตั้งใจดีวะมึงเฟี้ยงอย่างนี้ให้พ่อมึงเจ็บเหรอช่วยช่วยตัวประกันด้วยต้องเฟี้ยงให้มันแรง
ดิว
ก็พยายาม
หน่อยดิ
ก็พยายามช่วยอยู่แต่กูกลัวมันจะกระเด็นโดนหัวพ่อไง มันก็เลยต้องปาเบาๆไง
ปาแรงจัด
สุดท้ายแล้ว
เออ
หนึ่งสองเอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยป่าน่ารักชิบหาย
เออ
ไม่เล่นกับลูกไอ้ป้องไหม
ลูกกูปาแรงกว่านี้อีก
อ่ะสองครั้งพาไปไปสองลูกบวกกับของเดิมอีกสองลูกเป็น
เป็นทั้งหมด
หกสิบห้า
สี่สี่
ลูก
เหี้ยอะไรเยอะแยะวะ
มึงจบปหนึ่งมาได้ไงวะไอ้
ก็เดินขึ้นบันไดมาดิ
ทำไมวะ
อ๋อปหนึ่งอยู่ข้างล่างขึ้นขึ้นปสองอยู่ข้างบน
อ๋อ
ขึ้นบันไดมาแล้วก็อยู่ปสอง
ไปดูคู่ต่อไป
ขอโทษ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  ต่อไปคู่อูดและก็คู่ปกป้อง
เย้
ไอ้เหี้ยแต่ว่าเยิ้มจริงอะมึงดูขายบุ๊ก
จริงเลอะเลยบุ๊ก ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรพี่
คนเรา นะ
มันผิดพลาดขนาดนั้นเลยวะแค่การเล่น จับฉลากให้กูเลยมา
มา
ว่าจุด
เห็นไหมเห็นไหม
เอาหรอ
มันก็เห็นหมดไม่ใช่เหรอ
เพื่อเพื่ออะไร เพื่ออะไร
เพื่ออะไรเนี่ย กูเห็นชัดแจ๋วอ่ะ
ให้คนดูดู
เอออะ
เพื่ออะไรเนี่ย
อ้าวเห็นเหมือนเดิมเลยอ่ะ
โอ้โหชัดแจ๋ว
โอ้ยเอ้ย
แต่ว่าพอดีปะกูใส่ตาสั้นถอดแว่นมาก็
อ่าเป็นอุปสรรคโยพอสมควร
ได้ มาแม่นอยู่แล้วกูอ่ะ
อ่า
อู้หลบหน่อยจะได้โดนหัวพอดี
เฮ้ยไอ้ไอ้ดิวดิวดิวมึงปัดแว่นให้พี่ป้องให้เปื้อนอะไรปะวะ
ป้อง ป้องช่วยแล้ว
เฮ้ยจินบ้าปะเนี่ย
จริงป่ะ
เฮ้ยจินบ้าปะเนี่ย
ไม่ใช่ไททันคิงไอ้สัส
ไอ้อู๊ดไม่ไหวแล้วเป้าช่วยอู๊ดเร็ว
ไอ้อูหิวกัญชาแล้ว
ไม่โดนรอดรอดวางขา
ที่แม่งอุปสรรคจริงว่ะตอนนี้
จริง
จริงว่ะลูกที่สอง
เฮ้ย
โดน
อู๊ดอู๊ดไม่ช่วยเพื่อนนะ
ไอ้อู๊ด
โดนปะ
โดนเต็มปากไอ้จื้อเลยแต่อู๊ดไม่ยอมหลบไง
โอ
เออ
มันล็อกมัน้ล็อกแขนกูไว้ป้อง
อะ
เอามาล็อกแขนไว้
อ๋อ
โอ้ยพวกนี้ก่อนเนาะ
เออมันโดดดูดดูดเออ
ไม่การแสดง
เออ
การแสดง
เมากัญชาก็อย่างเงี้ยเมากัญชาก็อย่างเงี้ย
เออ
อินอินจะบด
อ๋ออิโลอิโล
เอานะลูกสาม
ไม้มือมือต้องถูกล็อกไม่ได้เออ
มือต้องไปด้วยเออ
เออโดนอูด
กูว่าทีมนี้ไม่ค่อยแม่นแล้วล่ะ
วุดหลบหน่อยดิ
ไม่แม่นไอ้ป้องมันตาบอด
ตาบอดเลย
เออเอาเอาโดนหัวเอาโดนหัว
ได้ได้ได้
คออะไรคออะไร
เอาไปลูกที่อะไร
ลุยสิ
ลุยสี่แล้ว โอ้ ไอ้อุ๊ดก็ไม่โยกให้เลย
ไม่ช่วยเลย
เออเออเมื่อกี้โผล่แค่ไอ้เหี้ยแค่นี้ไอ้จื้อโผล่แค่นี้
มา
ลูกที่ห้า
โอ้ยเกินไป
นี่ฮะเอ้ยเอ้ยดีดีดี
อันนี้เกินไป
โอ้ยโดนหัวก่อนโดนหัวก่อนโดนหัวก่อน
ดีป่ะ เอามันก็โดนตัวเหมือนกันไง
ตายก่อนเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยก็สุนที่หัวโดนโจรแล้ววะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้โดน
มึงกะเอาสมองกูไปปะหน้ามึงเหรอ
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
ไม่ได้ใส่แว่นอ่ะ
สุดท้าย
ตอนนี้ไม่ได้คะแนนสักคะแนน
ไปเลยป้อง
โอเค
ลุยมัน
หนึ่งสองไป
โอ้
เออ
ยเข้าไปหู
หนึ่งแต้ม
เจ็บนิดเดียวหนึ่งแต้ม
มีเจ็บนิดเดียวด้วยเหรอ
เจ็บนิดเดียวนิดเดียว
สลับสลับสลับ
โอเคตาที่สองพี่ป้องเป็นคนโดนแล้วก็พี่อู๊ดเป็นคนปา อยากส่งมั่งอยากส่งอยากพูด
ไม่ได้พูดคดีแล้ว
ดีแล้วไง
มั่นใจที่
โอ้ยมือเปื้อนเปล่า
เออสู้
จับให้
สู้ดีวะ
จับมานะจับมานะ
เอาอ่าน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 
ขอโอนนะเดี๋ยวอ่านให้อ่านให้
เออ
กระโดดตบ
โดนตบก่อนสิบครั้ง
ยังไงอ่ะโดดเป็นเปล่าคนเนี้ย
ไม่ดูกระโดดตบไม่เป็น
เขาทำไม่เป็นโดนตบสิบครั้งแล้วค่อยแล้วค่อยเฟี้ย
สอนก่อนนะมึงมึงสอน
เออสอนก่อน
ไอ้ไอ้ที่ออกกำลังกาย
เดี๋ยวโอ้ยอย่างนี้โอ้ยอย่างนี้
หนึ่ง
นะกลางขา
โอ้ยโอ้ยอย่างนี้โอ้ยอย่างนี้
เหมือนครูสอนกูตอนนั้นเลยอ่ะความ
ต้องนะดูขอทีดิ
ถ้ามือตบบนเป็นสามเหลี่ยมกลางออก
เออ เออ หนึ่งนะ
หนึ่ง
สองสาม
ไปหนึ่ง ได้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 
จังหวะจังหวะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
หมุนทำไมอ่ะ
ไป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 จับ
โดนโดน
หนึ่งแต้มอีกตัวอีก
โอ้ด้วยเหรอ กูเคยทะเลาะกับอาจารย์เรื่องนี้ด้วยเขาสอนให้กูแบบนั่งดูเพื่อนกระโดดตบอะ โคตรเป็นปมเลย
หนึ่งโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนึ่งสอง
พี่มางานคอนเสิร์ตเหรอ
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
หาจังหวะหาจังหวะกูต้องมีโป๊ะโป๊ะให้ตัวเองเอง
ไม่กระเป๋าตาย ไอ้อุ๊ด
กระโดดตบอีกเลยไปไป
โอเคมา
ไป
โอ้ป้องจะผีดิ
ตบเลยตบเลยตบเลย
เราตบห่างกว่า ตบตบดีกว่า
ปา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 
ต้องโดดว่ะ
มาแล้ว
ใครมาคิดท่านี่ออกมาวะ
มึงไง
ไป
โอ้ยเต็มเต็มเลย
กระโดดตบสอง
กูเอาห้าทีพอสงสารว่ะ
เออ
หนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย
จะไปจะไปย้ำมันทำไมอีกทีนึง ย้ำย้ำทำไม
เอามือขึ้นต่อเลยเจ๊ลูกที่ห้าอยู่
เต็มเต็มเต็ม
ได้สองคะแนนนะตอนนี้
ใช่
อ่ะกระโดดตบอีกห้า
เร็ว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 
เร็ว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  แตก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 
ยิงนะ
เออ
เฮ้ยแต่แม่นแต่แม่นแต่แม่น โอเคหกลูก
หกลูกได้สามคะแนน
แล้วป้อง
รวมกัน
กูได้หนึ่งคะแนน
รวมกันเป็นสี่คะแนน
โอ้โห
ทีมนี้ได้เอ้ยก็ยังเท่าทีมที่แล้ว
ใช่แสดงว่าทีมเราต้องทำให้ได้เยอะกว่านี้
ใช่แม้แต่หนึ่งลูกเราก็ชนะแล้ว
ถูกต้อง คู่กูเป็นคู่ที่เก่งที่สุดในในในปัตตภีนี้ที่มีจะเป็นคนไปโดนตัวประจำไปประจำก่อน
ไปโดนตัวประจำก่อน
ไปโดนจับก่อน
อ่าเดี๋ยวจับเองนะคนเดียวเลยไม่ต้องยุ่ง
ไม่ให้เพื่อนช่วยด้วย
เพียงหนึ่งเมตร
หนึ่งเมตรหนึ่งเมตร
กูว่ามัน
เฮ้ยโกงเนี่ย
มันลูกตุกติกว่ะ
อะไรโกงเนี่ยข้างในข้างในมีกี่อัน
เอาเยอะมากมาก
มีมีสองอัน
ดวงดีอ้วน มามา
เฮียเขาดวงดีอ้วน
ระวังไว้ด้วยนะหนึ่งเมตรอะ
ไออาร์มมีอะไรจะบอกนะเราไม่ต้องตลกมากก็ได้เว้ย
จริงเอาจริง
เออ
เราหาไอ้คู่สองคู่มันหามาก่อนแล้ว
เออออกรายการทีวีเยอะแยะตลกมาพอแล้ว
อย่าเด้
ไม่ต้องหาหรอก
อย่าเด้
เยอะๆเลยหนึ่งเมตรจัดให้เจียบไอ้น้องชายมองนี่ เฮียไม่ใช่มองกู หนึ่งเมตรแล้วมองนี่
แล้วลำบากกว่าเดิมอีก
เฮ้ยมึงจะไม่เอาตลกหน่อยเหรอเพื่อน
เมื่อกี้ไม่ขำอีกเหรอ
โอ้ยไม่ไม่ไม่มันมีตลกกว่านี้มันมีมุกที่ตลกกว่านี้
เฮ้ยอย่าไปเชื่อมันมันไม่ตลกหรอกไอ้เหี้ยจะไปตลกอะไร
เต็มเลย
ไอ้ตลกมาเยอะเฮ้ยเฮ้ยไงสองแต้มแล้วสองแต้มแล้วสองแต้มแล้ว
มันยังมีมุกอยู่มุกนึงอ่ะ ลองดูลองเล่นดู
หาเลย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 
เฮ้ยไอ้ฮาร์เลควินเออจ็อกเกอร์จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์
เข้าตา
เอา
โอ้โห
ไอ้สันดาน
ลูกที่สาม
ไงไง
ไป ลูกสุดท้าย
เออได้แต้มได้แต้มไหม
แม่งจัดนะ แม่งจัดนะ
แม่นจัดเลย
ทีมกูได้สาม
เดี๋ยวกูเอาสีออกจากตาแป๊บนึง
อ้าวโดนอะไรกัน
มึงง้างอ่ะ
กูมึงกูง้างกูเอาจู้ตาเองมึงไม่เป็น
แล้วเมื่อกี้ตอนกูโดนอ่ะนี่กูเดินชนไอ้นี่ด้วยเข้าอีกูโอ้
Dina dina rika suku
อ่ะพี่มีจับ
เองเลย
ปามือข้างไม่ถนัด
เฮ้ยใช่ปะเนี่ย
ข้างซ้ายไม่ถนัดข้าง
เออถนัดข้างซ้ายไม่ถนัดข้างขวา
ใช่ข้างขวา
เอาจริงข้างซ้ายเนี่ยตกถนัดเลยเนี่ยดูถนัดไหมล่ะ
ตกมาก่อนดิ
โอ้ย
ไม่โดนนะ
ไม่ถนัดเลย
เอาตามที่คนดูว่าแล้วกัน
ไปฮะปามือซ้ายลูกแรกเริ่ม
ว้าวว้าวว้าว
ไอ้ ไม่หลบอ่ะ
ไม่หลบกูหน่อยวะ ก็หลบหน่อยสิ
โดนนะ
หลบมาปุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บออกดิอยู่ดี
เออมันเอ้ยไม่เชื่อกู
ไปลูกที่สอง ไม่โดน
ไอ้มันยากด้วยปามือไม่ถนัดอ่ะ
ยากยากลูกที่สาม
เฮ้ยเฮ้ย โดนได้ไงวะ
ลูกที่สี่ หลบหน่อยดีกว่า
มึงไม่ยก
กูหลบมันก็โดนตรงนี้อยู่ดีโง่
โดนไหลพอดี
เออมันอาจจะโดนไงโดนติ่งหูไอ้จื้อเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ดูที่สี่ดิ
อ่ะสี่สี่
นี่
ไม่โดน
ประกาศชิวจัดเลย ตัวชิวจัดเลย
สี่ห้า
ถ่ายรูป
ไม่หลบอ่ะ หลบมันโดนด้วย
คุณหลบขนาดนี้
เอาจากอะไรไม่โดนโดนตัวเลย
ลูกที่หกนะ
อ่ะหก
ไอ้เหี้ย
ตายเลยเหรอ
ไม่หลบอ่ะ
มือซ้ายไม่ถนัดจริง
มือขวา
เอ้าเมื่อกี้มือขวาโอ้ยเมื่อกี้ฟาวเอาใหม่ลูกให้
ได้ได้ลูกได้ลูกเออลืมเตือนโทษที
เออมันเคยชินไปไง
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมา ลงคะแนนเลยลงคะแนนเลยจบเลยสนุกไหม
ข้าวติดคอคลิปเนี้ย คลิปนี้ทุกคนจะข้าวติดคออย่างที่ทุกคนคอมเมนต์กันมาเลย
ขึ้นคำเตือนให้ข้างหน้าเลยว่าอย่ากินข้าวตอนดูนะ
เพราะว่า
ก็นี่ให้ข้าวติดคอเพราะว่ามันหาจัดคลิปเนี้ย
หรือว่าเขาเขาเคี้ยวอยู่แล้วเขาถามว่าอะไรวะหรืออะไรวะติดคอเลย
เรื่องอะไรกัน
เฮ้ยแล้วทีมผมได้คะแนนไงครับ
รวมสี่ครับ
เอาเท่ากันหมดเลยเหรอสามคนเท่ากันหมดเลยเหรอ
พี่มีได้ลูกเดียวพี่
เอาอย่างนี้ก็ต้อง
มีบทลงโทษนะจริงๆแล้วบทลงโทษคืออะไรบ
คือโดนลุมปลาลูกบอลสี
แล้วแล้วแล้วแพ้กันหมดอ่ะ
เออน้องเสนอลูกโทษให้
โทษคือยังไงไม่เข้าใจ
อันเนี้ยพี่ปลาโดนพี่จื้อโดนหัวพี่จื้อ
ชนะไปเลยแต่คนที่เป็นผู้แพ้อ่ะ
ก็โดนพี่
ไล่บุคคลเลยไหนก็เท่ากันละ
เออเพราะมันเท่ากันไง ใครปลาไม่โดนต้องมาโดนลุมปลา
ใช่
ไป โดนแล้วไปรอเลยไปรอหลังไอ้จื้อเลย
ไปไปไปตามมากูไม่โดนสักคน
มึงด้วยมึงด้วย
ใครจะโดนวะ
ไปเฮ้ยกูไปด้วย
เอาก่อนเลยน้องเอาบี้เอาให้โดน
เอาเอาให้รอดใช่ไหม
เอาให้รอด
มานี่
มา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 
นี่เอาให้มีแหละถ้าให้มีนพลาดอีกก็โดนกันหมด
เฮ้ย มีโดนอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่เกี่ยวดิกูกูไม่โดนไอ้ พวกมึงไปยืนเดี๋ยวนี้
โอเคจบไปการลงโทษแล้วกันขอบคุณมากที่ดูจบคลิปนี้แล้วกันนะครับผมติดตามใหม่ที่คลิปหน้ากันเลยนะ
ก็อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดไลค์
กดไลค์
กดไลค์
กด sub กดแชร์ของโอฮาน่าด้วย
ด้วยกันนะครับผมอยากให้ทุกคนร่วมสังสรรค์กับทีมงานจักรดุยของเรานะครับ
มาแต่น้ำเนื้อ
โอ้โห พวกเราช่วยกันนะครับผมจักรดุยเชิญยิ้มนะครับ
ไม่โดนเลย
นะนะครับผมอยากให้ทุกคนคลิปนี้ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยปิดไฟใส่ก่อนเข้านอน
ปิดเถอะเร็ว
ๆเมียแก้ผ้า
ปั่นแข็ง
ปั่นไปพี่
กระโดดเข้าแดงเมียร้องจิ๊กอ่ะ
ครับผมแล้วไม่ต้องเขาทำขนาดนั้นก็ได้
ใช่
จะอาคีสาดแสงใส่เลย เจ็บนะเว้ย
ปานวาลีกระบวนค่าที่หนึ่ง สวย
คู่เตะหมดเลย
สวย
เฮ้ยเราเหมือนแบบว่าทีมงานก็ทาเลนต์อะ
เออ
โชว์ก็ทาเลนต์กันนะ
เอาอีกว่าอีกว่า
เอาลองลองลอง
เออลองลองลองอีกครั้งเลยครั้ง เฮ้ยงานแอปแตก
เปิดประมูลนะครับผมอยู่ที่ เจ็ดบาทเจ็ดบาท
เจ็ดล้านเจ็ดแสน
เฮ้ยยืนเป็นกรอบรูปให้กูหน่อยเดี๋ยวกูเป็นศิลปินยืน
ได้
เอาตามแนวตามแนว
อันนี้กำลังถ่ายตามแนวนะครับผมคือรูปปกตามแนวคือรูปปกเนี่ยเขาจะไปทำในคอมพิวเตอร์แล้วก็มี อี พี มีอะไรเงี้ยขึ้นอยู่ตรงรูปปก
อุ้ย
สวย เดียวเลย
เฉย
เออ
เหมือนรูปโปรไฟล์ตอนนั้นอะ
ก็ไม่รู้มันคืออะไร ที่ทำให้พบกันมันคงไม่สำคัญ ทุกวันนี้มีกันเรื่องที่ผ่าน กันมา มันได้หล่อล้อมให้เราเป็นเรา วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ยังไม่รู้